สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการที่รวบรวมเหล่าบรรดาผู้เข้าแข่งขันที่มีใจรักในงานจัดซื้อ เพื่อช่วงชิงความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ผ่านการแข่งขันรูปแบบเรียลิตี้ที่ท้าทายผู้เข้าร่วมในทุกๆสัปดาห์ อยู่กับดิฉันคุณณชาติมนตรี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ และนี่คือ The Purchasing ชิงแชมป์จัดซื้อ นอกจากนักจัดซื้อเนี่ยจะทำหน้าที่หาแหล่งซื้อของภายในประเทศแล้วนะคะ การจัดซื้อในแหล่งต่างประเทศก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งให้กับนักจัดซื้อเลย ว่าแต่ทำไมเราถึงต้องจัดซื้อในต่างประเทศด้วยนะ
ยิงไป30 ตัวแล้ว
ไปชม VTR กันค่ะ
หากเราต้องการผลประโยชน์ทางด้านต้นทุนหรือราคา ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบหรือแม้แต่ต้นทุนค่าแรงเองก็ตาม ซึ่งการหาเพียงแค่ในประเทศคงอาจจะยังไม่เพียงพอ เราสามารถทำได้ด้วยการค้นหาแหล่งพื้นที่ในต่างประเทศ หรือที่เรียกว่า global sourcing ซึ่งอาจจะเป็นแหล่งพื้นที่ที่มีต้นทุนรวมต่ำตรงกับความต้องการของเรามากกว่านั่นเองค่ะ หรือแม้แต่บางบริษัทต้องการเข้าถึงเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้าและทันสมัย ซึ่งการหาจากแหล่งต่างประเทศที่มีผู้นำด้านไอทีก็จะมีความสะดวกสบายกว่า และสิ่งที่สำคัญหากบริษัทต้องการที่จะสร้างโอกาสทำการขยายตลาดให้โตมากขึ้น การทำ global sourcing นับว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันสวมบทบาทของนักจัดซื้อที่รอบรู้ ทดสอบความรู้รอบตัวเกี่ยวกับ global sourcing ว่าพวกเขามีจิตวิญญาณของนักจัดซื้อในต่างแดนมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกติกากันค่ะ
กติกาเกม ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทายชื่อประเทศให้ถูกต้อง โดยแต่ละข้อจะมีการใบ้คำอยู่ 3 คำ ซึ่งพิธีกรจะทำการทยอยใบ้ทีละคำ ในแต่ละครั้งหลังการใบ้ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องทายชื่อประเทศนั้นๆ โดยตลอด 3 ครั้งของการตอบแต่ละข้อ ผู้เข้าแข่งขันสามารถตอบชื่อประเทศซ้ำได้ ซึ่งหากใครตอบถูกมากที่สุดจะถือเป็นผู้ชนะไปในสัปดาห์นี้ค่ะ
เอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันเข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มที่คำใบ้แรกกันเลยนะคะ โมเดลธุรกิจ plus one ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ส่งคำตอบค่ะ มาที่คำใบ้ที่2นะคะ แผ่นดินใหญ่ค่ะ ส่งคำตอบได้เลยค่ะ ที่คำใบ้ที่3นะคะ เป็นรูปภาพค่ะ ส่งคำตอบได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เฉลยนะคะ ของข้อ1ค่ะ นั่นก็คือจีนค่ะ
เอ้ย
มีใครตอบถูกบ้างคะ
ในอดีตเป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่าประเทศจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยมีกำลังการผลิตและตลาดผู้บริโภคจำนวนมหาศาล อีกทั้งยังมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำอีกด้วยนะคะ ในทางตรงกันข้ามปัจจุบันกลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ เนื่องจากมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาในจีนเพิ่มมากขึ้น ทำให้ต้นทุนการดำเนินงานนั้นสูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนักลงทุนต่างชาติในจีนจึงต้องมีการปรับแผนการลงทุนโดยคิดค้นโมเดลธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า China One ซึ่งเป็นการลดสัดส่วนการลงทุนภายในจีนลง อีกทั้งยังมองหาฐานการผลิตใหม่ในประเทศอื่นๆ เพื่อสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจบนซัพพลายเชนของตนนั่นเองค่ะ
มากันที่ข้อ2เลยค่ะ คำใบ้ที่1นะคะ ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลกค่ะ เตรียมส่งคำตอบนะคะ ส่งคำตอบได้เลยค่ะ มาที่คำใบ้ที่2เลยค่ะ ต้นกำเนิดศาสนาอิสลามค่ะ
กูไม่ได้อยู่
ส่งคำตอบได้เลยค่ะ
มีความรู้รอบตัวเนี่ย
มาที่คำใบ้สุดท้ายนะคะ
กรรมการกินน้ำนะครับผม
<laughs> เออเข้าข่ายว่าจะเป็นโควิดนิดหน่อย เจ็บคอเจ็บคอ ส่งคำตอบได้เลยค่ะ เฉลยนะคะ ข้อที่2ก็คือซาอุดิอาระเบียค่ะ
ว้าว
ตอบกันเยอะมาก
หนึ่งในความท้าทายของนักจัดซื้อที่ทำการ global sourcing นั่นก็คือ การรับมือกับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่านิยม ความเชื่อ หรือการนับถือศาสนาของประเทศนั้นๆ โดยนักจัดซื้อควรทราบถึงข้อมูลบริบทพื้นฐานของประเทศปลายทางก่อน เพื่อที่นักจัดซื้อจะได้รับมือหรือทำการเจรจากับคู่ค้าได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ตอบถูกกันเยอะมาก มาที่ข้อ3ต่อเลยนะคะ คำใบ้แรกค่ะ ส่งออกไวน์อันดับ1ส่งคำตอบได้เลยค่ะ ทำไมคุณออมถึงคิดว่าเป็นประเทศอังกฤษเหรอคะ คือคำตอบโคตรว่างเปล่าอะ คำตอบโคตรว่างเปล่า
อ๋อ
คำใบ้ที่2มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ยุโรป
แรงมาก
ส่งคำตอบได้ค่ะ มาที่คำใบ้ที่สามเลยค่ะ
วินี่มันประตูชัย
คุณ
ส่งคำตอบได้ค่ะ โอเคค่ะเฉลยนะคะข้อที่สามค่ะฝรั่งเศสค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเออ
ข้อที่สี่นะคะคำใบ้แรกค่ะ ค่าแรงต่ำที่สุดในเอเชียค่ะ
เอ๊ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
250
ส่งคำตอบได้ค่ะ ค่อนข้างเสียงแตกกันเลย
ไม่ครับเสียงแตกหนุ่มเหรอ
เอา ตอบเหมือนก่อน
ใช่เสียงแตกหนุ่ม คำใบ้ที่สองเลยค่ะเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ
ขอไทยและ
ว่า
ใครนะ
ไทยชัวร์
ไทย เรียกร้องความเป็นธรรม
หมดเวลาค่ะส่งคำตอบได้เลยค่ะ
เอ๊ะ
เออว่ะ
มาที่คำใบ้สุดท้ายเลยค่ะ
อืม
วิ
ที่ไหนเนี่ย
ชเวดากอง
ไหนเนี่ย
วิกดผิด เลย
สเวดากรไม่ได้อยู่พม่าเหรอ
เออว่ะ ทำได้ไหม
ส่งคำตอบได้ค่ะ
ทำได้ไหม
อุ๊ย
โอเคค่ะเฉลยนะคะข้อที่สี่ค่ะตอบเมียนมาค่ะ
สิ่งหนึ่งที่นักจัดซื้อควรทราบเมื่อทำการ global sourcing นั่นก็คือ ค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละประเทศค่ะ หากเราต้องการสร้างความได้เปรียบในเชิงของการแข่งขันด้านราคา ค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละประเทศจะเป็นสิ่งหนึ่งที่นักจัดซื้อจะต้องพิจารณาค่ะ เนื่องจากแหล่ง sourcing ที่มีต้นทุนค่าแรงต่ำจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตที่ถูกลง ซึ่งแน่นอนว่าจะสามารถช่วยลดต้นทุนรวมของบริษัทได้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องคำนึงถึงทักษะ skill ของแรงงานในประเทศนั้นๆด้วยนะคะ เนื่องจากจะส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของสินค้านั่นเองค่ะ
มากันที่ข้อ5เลยนะคะคำใบ้แรกค่ะตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่รู้
ส่งคำตอบได้เลยค่ะ มากันที่ข้อคำใบ้ที่สองนะคะ ส่งออกหลักคือเครื่องจักรกล
ชิ
ยากอ่ะ
เตรียมส่งคำตอบนะคะ ส่งคำตอบได้เลยค่ะ มาที่คำใบ้สุดท้ายค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยก็ทันแล้วนี่นา
ง่ายมาก
เทพีแห่งเสรีภาพ
อยู่ไหนเออ
อยู่นิวยอร์กอยู่นิวยอร์กหรือเปล่าวะ
อยู่ฮ่องกง
ไปฮ่องกง อยู่สิงคโปร์
ภูเก็ตจ้ะอยู่ภูเก็ต เลิกนิวยอร์กก่อน
ส่งคำตอบได้เลยค่ะ เลยค่ะ อเมริกาค่ะ มากันที่ข้อ 6 ค่ะคำใบ้ที่ 1 นะคะส่งออกข้าวอันดับหนึ่งค่ะ โอ้ยแต่ประเทศไทยก็ส่งออกข้าวหรือเปล่า
เอา
ส่งคำตอบได้เลยค่ะ คำใบ้ที่สองค่ะ เนื้อหอมสำหรับนักลงทุน
อืม
ส่งคำตอบได้เลยค่ะ มากันที่คำใบ้สุดท้ายเลยค่ะ
อุ้ย หมวกไอบอลนี่
เหมือนสาวลาวเลย
มุกดาหารเหรอ เอาจริง
แล้วมันแล้วมันจังหวะ
ก็ไทยไง
ตั้งแต่ภูเก็ตแล้วนะ
แต่ภูเก็ตแล้วนะ
ส่งคำตอบได้ค่ะ โอเคค่ะ เฉลยนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เวียดนามค่ะ
เย้
เย้
ในอนาคตการทำ global sourcing มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปัจจัยสำคัญคือความสามารถในการลดต้นทุนในส่วนที่ไม่จำเป็นลงค่ะ อีกทั้งยังต้องคำนึงถึงประเด็นสำคัญทางด้านจริยธรรมและสิ่งแวดล้อม ที่ละเลยไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือการศึกษาประเด็นทางด้านกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับประเทศนั้นๆค่ะ ตลอดจนการสร้างขีดความรู้ ความสามารถ หรือศักยภาพของซัพพลายเออร์ให้ทัดเทียมและมีมาตรฐานคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนั่นเองค่ะ
ถูกอีกแล้วอ่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมการแข่งขันนี้ค่ะ
มาสรุปคะแนนเกมของสัปดาห์นี้กันค่ะ Q 12 คะแนน J 13 คะแนน บอล 14 คะแนน โมมี่ 15 คะแนน ก้อย 15 คะแนน และออมตะ 11 คะแนนค่ะ และเกมในวันนี้นะคะ คุณก้อยและคุณโมมี่ทำคะแนนได้สูงที่สุด จึงได้รับคะแนนโบนัสสำหรับสัปดาห์นี้เพิ่ม 3 คะแนนค่ะ ส่วนผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นไม่ได้รับคะแนนเพิ่มในสัปดาห์นี้ค่ะ มาสรุปคะแนนรวมสัปดาห์นี้กันค่ะ Q 8 คะแนน ก้อย 10 คะแนน J 8 คะแนน บอล 7 คะแนน โมมี่ 7 คะแนน และออมตะ 7 คะแนนค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็ผ่านไปอย่างสนุกสนานนะคะ ชอบใครเชียร์ใคร #ทีมนั้นได้เลย ส่งกำลังใจเข้ามาได้ผ่านที่ช่องคอมเมนต์นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าเกมการแข่งขันจะเป็นยังไง ติดตามพวกเราได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งผ่านช่อง YouTube The Purchasing นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใช่ ทุกคน
ปังเลิศ
ค่ะ
ดี